สวัสดีค่ะ ดร.พัฒนิตกิจทิตินันท์นะคะ นักศึกษาชอบเรียกว่าอาจารย์กิฟต์นะคะ อาจารย์นะคะอยู่คณะวิทยาการจัดการนะคะ ภาควิชาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาแนะนำนะคะธุรกิจนะคะเขาเรียกว่าธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆที่เรารู้จักกันในนามว่า SME ค่ะ ค่ะสำหรับ C ตัวที่ 4 นะคะที่ธนาคารนะคะใช้ในการวิเคราะห์นะคะว่าจะให้สินเชื่อเราหรือเปล่าก็คือในเรื่องของตัวหลักประกันทำไมแบงก์ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าหลักประกัน เพราะว่าเวลาเราจะไปกู้ยืมเงินธนาคารมานะคะ หลักประกันเป็นตัวที่ป้องกันความเสี่ยงนะคะของสถาบันการเงินต่างๆค่ะ คราวนี้เนี่ยหลักประกันที่เราจะเอาไปค้ำประกันกับแบงก์มีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือเรื่องของที่ดินอาคารใช่ไหมคะสินทรัพย์ถาวรต่างๆ พวกนี้นะคะในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรถ้าเกิดเครื่องจักรนั้นนะคะเป็นเครื่องจักรที่เรามีเลขทะเบียนนะคะในส่วนของรถยนต์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีหลักประกันล่ะเราจะใช้อะไรบ้างนะคะในการที่ค้ำประกันอาจจะใช้ในเรื่องของบุคคลก็ได้ใช้บุคคลในการค้ำประกันซึ่งบุคคลที่เราใช้ในการค้ำประกันเนี่ยนะบุคคลคนนั้นเนี่ยนะคะจะต้องเป็นบุคคลที่มีรายได้ประจำหรือว่ามีตัวของความน่าเชื่อถือแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะเราไม่มีทั้งหลักทรัพย์ล่ะเราไม่มีบุคคลค้ำประกันค่ะเราจะกู้ยืมเงินแบงก์ธนาคารได้ไหมอันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเราอาจจะใช้บรรษัทนะคะตัวของที่เราเรียกง่ายๆว่าบสยเนี่ยนะคะในการที่จะมาช่วยค้ำประกันของเราบริษัทนี้นะคะบรรษัทนี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยในการค้ำประกันของเราแล้วผู้กู้หรือว่าผู้ประกอบการทำยังไงล่ะเรานะคะบริษัทนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยค้ำประกันในวงเงินกู้ของเราแล้วเราเนี่ยก็จะต้องจ่ายนะคะค่าธรรมเนียมนะคะให้กับบริษัทแห่งนี้บริษัทแห่งนี้ชื่อว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะตรงนี้เนี่ยเช่นเราอยากจะกู้เงินธนาคาร1ล้านบาทแล้วเราให้บสยเนี่ยเข้าไปค้ำประกันให้เรานะคะเราก็ต้องไปจ่ายเงินให้บสยนะคะในการค้ำประกันวงเงินของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากกู้เงินธนาคารไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันบรรษัทหรือบสยนี่แหละนะคะเขาจะเข้ามาช่วยค้ำประกันให้กับเราแต่ส่วนสำคัญนะคะหลักประกันยังไม่ใช่เป้าหมายสำคัญนะคะเป้าหมายสำคัญคือธุรกิจของเราต้องเป็นไปได้ด้วยนะคะถ้าเราไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีในเรื่องของบุคคลค้ำบสยจะเข้ามาช่วยเราได้เพราะฉะนั้นบสยที่เชียงใหม่นะคะก็มี1แห่งนะคะตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราเองนะคะดังนั้นเนี่ยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเข้าไปคุยกับบรรษัทนะคะเงินทุนอุตสาหกรรมขนาดย่อมได้เลยนะคะ C ตัวที่ 5 นะคะ ก็คือในเรื่องของ condition สถานการณ์ทำไมธนาคารถึงใช้สถานการณ์พวกนี้นะเข้ามาวิเคราะห์ แล้วเขาจะวิเคราะห์ให้สินเชื่อของเราอย่างไรบ้าง C ตัวที่ 5 ก็คือว่าเวลาเราทำธุรกิจแต่ละธุรกิจนะคะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์อยากไปทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตร ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรเนี่ยจะมีความแตกต่างนะคะกับธุรกิจทั่วๆไปยังไงบ้าง ธุรกิจการเกษตรเนี่ยเช่น อาจารย์อยากทำเรื่องของสวนลำไยนะคะสวนลำไยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าลำไยเนี่ยนะคะจะออกทั้งปีเนี่ยไม่ได้ออกทุกเดือนถูกไหมคะลำไยจะมีหน้าที่ออกในฤดูกาลนอกฤดูกาลดังนั้น ช่วงที่เรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตล่ะเราจะเอาเงินตัวไหนล่ะไปใช้หนี้แบงค์นะคะธนาคารก็จะมาดูแล้วว่าช่วงไหนบ้างที่ลำไยออกลำไยออกเนี่ยนะคะเราก็จะเอาเงินนะคะไปใช้หนี้แบงค์ใช่ไหมคะแบงค์ก็จะมาดูว่าช่วงที่ลำไยออกเนี่ยแบงค์ก็จะให้นะคะให้เราเนี่ยให้ผู้ประกอบการเนี่ยชำระทั้งเงินต้นกับดอกเบี้ยช่วงที่ลำไยไม่ออกนะคะแบงค์จะดูเป็นสถานการณ์ไปนะคะแบงค์ก็อาจจะให้เราชำระเฉพาะดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยนะคะไม่ต้องไปห่วงเลยนะคะว่าธุรกิจเราเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายนะคะชำระเงินต้นกับดอกเบี้ยได้เท่าๆกันทุกเดือนแบงค์จะวิเคราะห์เป็นเคส by เคสหรือว่าแต่ละธุรกิจที่มันแตกต่างกันนะคะยกตัวอย่างอีกอันนึงอีกประเด็นนึงก็คือเราทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยวหรืออยู่ในกลุ่ม hospitality เช่นโรงแรมโรงแรมก็ไม่ได้ว่าจะมีนะคะลูกค้าเข้ามาใช้บริการโรงแรมเท่ากันนะคะทุกเดือนถูกไหมคะในตลอดระยะเวลา1ปี12เดือนเนี่ยบางเดือนเนี่ยนะคะช่วงเป็นที่มันจะมีช่วงของ High Season กับ Low Season Low Season ของจังหวัดเชียงใหม่คือช่วงไหนช่วงที่เป็นหน้าฝนช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยแน่นอนคนไม่ได้ค่อยเข้ามาพักโรงแรมใช่ไหมคะถ้าเราไปกู้ยืมเงินธนาคารมาเราจะทำยังไงสิ่งสำคัญก็คือว่าเราก็จะต้องไปคุยกับแบงค์ว่าช่วงเดือนนะคะที่เป็นเดือนหน้าฝนเนี่ยที่มันเป็นช่วง low season เนี่ยรายได้เราจะไม่ได้เข้ามาตามปกติดังนั้นช่วงเดือนหน้าฝนเราก็ไปคุยกับแบงค์เลยว่าช่วงนี้เนี่ยรายได้อาจจะไม่ได้ตรงตามประมาณการใช่ไหมคะเราก็ไปคุยกับแบงค์ว่าช่วงนี้เนี่ยเราขอการลด หย่อนนะคะการชำระหนี้ได้ไหมขอชำระเป็น ช่วงของดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นอีกนิดหน่อยได้ไหมแบงก์ก็จะเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจแต่ละธุรกิจนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะทุกธุรกิจนะคะมีช่วงที่ขายดีและช่วงที่ขายไม่ดีดังนั้นสิ่งสำคัญคุณต้องบอกแบงค์นะคะบอกตรงตามความเป็นจริงอย่าบอกแบงค์ด้วยความที่สวยหรูมากว่าธุรกิจของฉันจะมียอดขายรายได้เท่ากันทุกเดือนไม่มีธุรกิจไหนค่ะจะมียอดขายเท่ากันทุกเดือนนะคะบอกความจริงความตรงกับแบงค์แล้วแบงค์ก็จะเอาพวกนี้นะคะไปวิเคราะห์สถานการณ์แต่ละธุรกิจแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็จะบอกว่าธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะชำระหนี้แต่ละเดือนได้เท่าไหร่สิ่งสำคัญนะคะสถานการณ์บอกตรงๆนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจ SME ของประเทศไทยนะคะมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นทั้งในเรื่องของการจ้างงานนะคะเป็นศูนย์กลางของการจ้างงานเพราะ SME จ้างงานทั้งหมด 99 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ SME เนี่ยจะจ้างคนจ้างงานเยอะมากนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจ SME ช่วยในการเรื่องของการสร้าง GDP ให้กับประเทศ1 ใน 3 ของ GDP ประเทศมาจากธุรกิจ SME ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากเป็นผู้ประกอบการเราจงมองเห็นนะคะค้นคว้าหาโอกาสในการทำธุรกิจแล้วคุณก็กระโจนไปทำธุรกิจนั้นทันทีผู้ประกอบการอย่าลืมนะคะคุณต้องมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จเจออุปสรรคอะไรเราต้องมุ่งมั่นที่จะเอาชนะกับอุปสรรคนั้นคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณจะต้องมีความกล้าเสี่ยงถ้าคุณไม่กล้าเสี่ยงคุณไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจค่ะถึงแม้ว่าคุณจะล้มมาก่อนคุณจะเรียนรู้จากการที่ธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแล้วเรียนรู้เอาประสบการณ์นั้นนะมาสอนตัวเองในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่คุณอยากขายของได้สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคุณต้องคิดอะไรที่แปลกๆใหม่ๆสิ่งสำคัญที่แปลกๆใหม่ๆเนี่ยจะเป็นจุดดึงดูดให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งขันได้ปัจจุบันนี้คู่แข่งขันมีเยอะแยะมากมายนะคะทำยังไงที่จะทำให้ลูกค้าหยิบจับสินค้าของเรานะคะมากกว่าคู่แข่งขันอันนี้คือจุดสำคัญค่ะและเราเชื่อว่าคลิปทั้งหมดนะคะของอาจารย์กิฟต์เนี่ยจะเป็นพลังหรือว่าจะเป็นจุดประกายที่จะทำให้ทุกคนนะคะหันมาทำธุรกิจอย่าลืมนะคะการทำธุรกิจทุกอย่างเราเจออุปสรรคแล้วจงเห็นอุปสรรคนั้นเป็นบทเรียนที่ดีกับเรามุ่งมั่นเอาชนะมันค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ